อ่ะมาอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ คนนี้ก็มีลูกเหมือนกันนะคะ น้องฟลุคจิระค่ะ
เออ
อุ้ยเขาบอกเลยตอนนี้นะคะ
เออ
มาเป็นนักแสดงอิสระแล้วนะคะ
อืม
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ก็คือน้องอยู่ อาร์ เอส นะมา สิบห้าปี
เออ
ตอนนี้พอออกมาตอนแรกๆก็รู้สึกเคว้งคว้างแต่ก็ได้ไปเล่นกับค่ายใหม่ๆนะคะ
เออ
แล้วพี่ๆให้การต้อนรับอย่างดีนะคะ
อืม อืม
รวมถึงเขาบอกนะ ตอนนี้รับละครซีรีส์วายนะจ๊ะ
เออ
ก็เลยบอกผู้กำกับว่าทำอะไรห่วงภาพพจน์นะครับ เพราะผมมีลูกและภรรยาอยู่ที่บ้าน
เออ
รวมถึงนะคะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์นะคะ น้องเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะคะ การทำคลินิกของเขาเนี่ย
เออ
โควิด สิบเก้า เนี่ยเขาบอกว่าเล่นงานซะงอมแงมเลยหมดไปเท่าไหร่
อืม
รวมถึงนี่อีกหนึ่งอันนะคะ
อืม
ครอบครัวลูกๆเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าลูกๆน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวไปฟังน้องฟลุคจิระกันเลยค่ะ
เออ ครับผม
ตอนนี้อิสระแล้วก็ ตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วครับปลายปีที่แล้วก็ อยู่ อาร์ เอส มานานนะประมาณสิบห้าปี ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันตอนตอนที่แบบเราออกมาครับผมอยู่กับ อาร์ เอส มานานมากสิบห้าปีมันเหมือนเป็นบ้านเราไปละแล้วคราวนี้พอเราออกมาเนี่ยเราเหมือนกับ ตอนแรกก็เคว้งเหมือนกันเพราะว่าเราเหมือนไม่ได้อยู่บ้านเรา ก็พบเจอกับทีมงานใหม่ๆพบเจอกับพี่ๆคนใหม่ๆก็รู้สึกว่าก็ต้องทำความรู้จักกันใหม่แต่ทุกที่ก็น่ารักมากให้การตอบรับดีครับก็ตอนนี้มีซีรีส์ทางช่องวัน Club Friday นะครับ แล้วก็มี ที่ที่ถ่ายเสร็จไปแล้วเป็นซีรีส์เอ่อ แอล จี บี ที คิว เลยนะครับก็น่าเดี๋ยวได้ได้ดูกันเป็นเสน่หาสตอรี่นะครับตอนเสน่หาแอบซ่อนครั้งแรกที่ได้แบบว่าโอ้โห แบบ ไม่เคยเล่นแบบเนี้ยนะครับ ชายชายอย่างเงี้ยอ่าก็ผมว่าก็น่ารักดีแบบออกมาแบบกำลังน่ารัก จริงๆก็ได้บอกผู้กำกับไว้ก่อนว่าถ้าถึงขั้นแบบ มากเกินไปก็อาจจะผมก็แคร์ลูกๆแคร์ครอบครัวเหมือนกันแต่ดูแล้วมันน่ารักครับกำลังดีก็ก็เลยเล่นแบบ ตามบทบาท <laughs> ไม่ลงตัวครับไม่มีอะไรลงตัวครับผมว่าโควิดก็จะอยู่กับเราไปอีกนานหน้าที่ของเราก็คือเราก็ต้องแบบพยายามที่จะปรับพยายามที่จะปรับรูปแบบธุรกิจไปเรื่อยซึ่งผมก็ปรับมาตลอดนะฮะก็ถามว่ารับไหวไหมก็ยังเอาอยู่แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ดีเหมือนตอนตอนก่อนโควิดอยู่แล้วครับเสียหายเยอะครับ นับไม่ไหวนับไม่ไหวยอดขายอะไรมันมันไม่เหมือนเดิมลูกๆก็กำลังน่ารัก ลูกคนเล็กก็ยังเลี้ยงยากอยู่เพราะว่าเพิ่งขวบหนึ่ง แล้วก็ประกอบว่าพี่เลี้ยงเพิ่งลาออกไป ผมก็เลยโซโล่เลยแล้วก็พี่เลี้ยงคนใหม่มาก็ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ก็ยังอุ้มเลี้ยงลูกวันนี้ก็ฝากแม่เขาไว้เราออกมางาน
โอ้ย
น่ารักจัง
ใช่เก่งทั้งงานนะคะ ดูแลครอบครัวนะคะน้องฟลุกนี่แบบว่าเรียกได้ว่านะคะ
เออ
เจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่แก่นะ
เออ
เด็กลงเด็กลง
เขาเป็นเจ้าของคลินิกด้วยไง
ใช่ค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้มีงานเยอะๆนะคะ ธุรกิจดีๆค่ะ
ครับ ครับ